No hard feelings, guys, but
ไม่อยากให้รู้สึกนะแต่ว่านี่เหมือนงานฉันนะเว้ย
Trust me, Nero.
เชื่อเถอะเนโร
This one's gonna be a little too much for you.
มันมากไปสำหรับนาย โอเคผมสวัสดีครับเพราะผม Xenon กันแล้วกลับอยู่เกม Devil May Cry 5 part ที่ 16 ไม่ใช่16กันเองกับ Deviling Point Dante ผมนะครับผมวันนี้ก็ กลับเล่น เป็นเนื้อเรื่องคู่ขนานระหว่างวีกับเนโรเดี๋ยวนี้เราจะเล่นในฝั่งของดันเต้ว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้ง3เส้นทางนะมันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันแต่ว่า มุมมองที่ต่างกันโอ้ชิตผมลืมปิดเน็ตครับขออภัย โอเค นั่นไงเจอ คนเล่นขอให้เป็นบอทเถอะโอ้ย
The real deal.
โอเคมันก็จะเต็มแล้ว โอเคเรียบร้อย คราวนี้พอเกิดเหตุชุลมุนแล้วก็สามารถกด L1 ครั้งเพื่อการแปลงร่างเลย โอเค มาถึงด้านล่างแล้วบินลงไป อันไหนไม่ผ่านง่ายๆหรอกรู้ อุ้ยเขาเลยจะโลไอ้ ออโต้ โอ้ย เดินแพ็ก เรียบร้อยโอ้ยชิต ไม่ไปนอน Why not? เอา แรงผิดตัวสิ วิกนาว แหมหลังจากที่จอยผม สภาพดีแล้วก็นั่นแหละ คอมโบได้มันหน่อย เราก็เล่นโอ้ยทำไมเป็นงี้ ทำไมเฟรมมันหลกมันตกอย่างไม่มีสาเหตุเนาะผมไม่เข้าใจเลย ตรงนี้ก็จะมี โกออฟให้เก็บ ผมคงยังไม่ได้เก็บในรอบแรกแน่ๆ โอเคผมก็แปลงร่างเพิ่มเลือดนิดหนึ่งเพราะว่าแถบ trigger พวกนี้มันเพิ่มเร็วเห็นไหมเดี๋ยวจะเต็มแล้ว เราก็ลงไปได้เลยเพราะว่าเราไม่มีอะไรต้องเก็บแล้วนะครับมันเต็มทุกอย่างแล้ว มาข้างล่าง มอนทีกระตุกทีอ่ะ โอลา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  อุ้ยไปฮิมอต อุ้ยแปลงร่าง โอลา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 เร็วอิมแพค ซินดีที อุ้ย โอเค ไรเดอร์คลิกเข้าไป เมื่อกี้จะสังเกตว่าผมทำการแปลงร่างเป็นซินดีทีแล้วก็กลับร่างอย่างรวดเร็วคือมันเป็น skill ของดาบดันเต้ถ้าเกิดเราทำ stylish ถึงระดับ S S S หรือ 3S เนี่ยมันทำให้เราสามารถแปลงร่างเป็นซินเดลทิกเกอร์ได้เวลาประมาณ 1-2 วินาทีนะผม มากดท่าแล้วเราสามารถกดกลับร่างได้ทันทีโดยที่ไม่เสียเกรดนั่นเอง ถือว่าใครที่ทำ combo เก่งๆทำ combo เก่งๆก็จะอยู่ร่างนี้ได้สบายๆแถมไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับ ก็กดได้บางท่าแหละ เต็มที่คือกดฟัน3ครั้งก็กลับร่างหรือกด ใช้ ซินสติงเกอร์ที่มันพุ่งเป็นหมุนๆนะครับ ประมาณนั้นโอ้ยมอน ตัวอะไร nobody ชัวร์เลยเฮ้ยไอ้มดไอ้มดไอ้มด เดี๋ยวแพ็ค อุ้ยได้ละ เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หายละ <laughs> ผมลืมกดเปลี่ยนร่าง มาเสียฟรีเลยไปกดเล่นๆเลยงั้น ลืมกดเปลี่ยนร่างมาโทษไปเลย เราชาร์จใหม่ได้ ชิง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 แป๊บเดียวก็จะเต็มแล้ว เนี่ยชาร์จเดียวก็เต็มแล้ว โอ้ย เฮ้ยเนี่ยเกือบแล้วกดแปลงร่างแล้วโธ่ ใน mission นี้เนี่ยเห็นไหม White Orb มันมีเกลื่อนกลาดเลย ใช้เพื่อ เยอะ โอเคลงมาข้างล่าง เรียบร้อยเปลี่ยนอาวุธ ชึบ อันแน่ มีไอ้ปีศาจดับขุนพลตัวหนึ่งแน่นั่นก็ว่าแหละ อูเรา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  อุ้ย ไปดาวตายไหม เรื่องแพ็กลาเต้มันก็ยังโอพีอยู่ บอกอ้าวพลาด โอ้เหล่าเหล่าเหล่า โจริวเคน โคตรเทพ สไตล์เลท 6,000 เลยเว้ย แหมไม่ได้ใช้ดอเตอร์ฟาวเลยนะ เนี่ย เป็นหมวกโคตรเท่ โคตรเท่เลย เราค่อยผมไม่ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่ใช้ เล่นเพื่อปั๊มตังค์เพราะมันใช้เล่นปั๊มตังค์ได้ไง ดันเต้อะ ผมก็ไปปั๊มมาพอสมควรแล้วแหละ ปั๊มมาไม่คืออะไรผมจะเอามาอัพเวอร์จิลอุ้ยอีกโนบอดี้ อูละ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  อุ้ยอุ้ยชิต อุ้ยขับลากสิ อูละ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 อุ้ย ผมละเบื่อไอ้โนบอดี้จริง ขอเรียกอิมแพคสักทีนึง จะได้สะใจ สองตัวเลยด้วย ชิง เฮ้ยไปหนอดอ้าวไม่โดน เอาเหรอเอาเหรอ โอ้โหโอ้โห ก็สโคเข้าไป กลับล่างด่วนกลับล่าง อยู่บรรยากาศก็เย็นขึ้นอย่าง ไม่มีสาเหตุ
Onward and downward.
ลงไป
Oh well,
อีกแล้วเนี่ย
better get to it.
ต้องลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีก โอเค เจอรูปปั้นแล้ว ไม่ต้องซื้ออะไรเราก็ลงไปเลยนะครับ คาวาสิน เฮ้ยโอ้โห โอ้ ไปซะ มีเฉพาะราชาแห่ง Underworld นั้นที่จะผ่านทางนี้ไปได้ แกไม่มีทางผ่านไปได้หรอก เฮ้ยเดี๋ยว
Easy there, fella.
ใจเย็นเนี่ยไอ้หนู เฮ้ยฉันจำได้ ฉันเคยเจอหมาเป็นนายมาก่อน แกเคยต่อสู้กับเผ่าพันธุ์พวกเรามาก่อนสิเนาะ รู้สึกเหมือนแกจะเป็นตัวพ่อเลยนะ มาเลยไป
I'll take you out for a walk.
เดี๋ยวพาไปเดินเล่น มาไปเดินเล่นกัน แกเคยสู้กับเผ่าพันธุ์ของเราเมื่ออดีต แต่ข้าคือราชาแห่งเคลบิรอส พวกนั้นมันอ่อนแอแต่พวกเรา จะแทะเนื้อของแก และจะ จัดการเลียกระดูกของแก เลียหรือเปล่าวะเขาเรียกว่าสะบดกระดูกดีกว่าไหม หลุดแล้ว
So,
แสดงว่าแกเก่งที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ของแกใช่ไหมงั้นก็มาดูกันนะว่า อะไรวะมาดูกันว่าแกจะแน่จริงหรือเปล่า เราเคยเจอไอ้คิวบิลอสในภาค3ไปแล้วไงอันนั้นมันมีแค่น้ำแข็งอันนี้มันมีทั้ง3ธาตุเลย เพลงโคตรมันเลย บอก บอก บอกเอา บอกโอ้ยชิดเอาพลาด บอกเอาพลาด บอก บอกเอาพลาด บอก อุ้ยพลาด อุ้ยผู้มาหามาทางนั้นบล็อก บอก บอกอุ้ย บอกเอ้าอะไรฟ้า บอก บอก บอกอ้าวไป บอก บอกอ้าว อุ้ย ไม่ทนแล้วไม่ทนแล้วจะไม่ทนแล้วโอ้เรา มาดิมาดิ อุ้ยอ่ะพลาด โอ้ย เฮ้ยมันช็อตได้มันช็อตได้
Fight's a real shock. You holding up okay there,
เฮ้ย มันแรงจริงด้วยว่ะ อย่าเพิ่ง ไม่เอาแต่พวกเรา ดีกว่านั้นเยอะ เปลี่ยนท่าน้ำแข็งแล้ว
Oh, that's nice.
โอ้
You were getting a little toasty.
เยี่ยมไปเลยวะ อ้าวน็อกน็อกน็อก จะน็อกยังโอ้เราเฮ้ยมันเหมือน เร็วอิมแพค อุ้ยไม่เป็นไร เอาน็อก น็อกน็อก เร็วอิมแพค อ้าวไม่โดนเฉย เร็วอิมแพค จัดการเลยดีกว่านะ มันไม่ตายผมกดไปงั้นแหละ อืดเอาเรื่องเลยนะเนี่ย อุ้ยมึน มึนเหรอลูกมึนเหรอลูก มึนเหรอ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 โอ้ยอ้าวพลาด มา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 สองแล้ว ปุ้ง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  เปียงเขาให้ แหมผมก็เสียจังหวะเยอะเนี่ย จริงๆถ้าเกิดเล่น safe safe ก็ใช้เลยกันการ์ดก็ได้แต่ว่า ไม่ใช่เล่นแบบผมอะ พยายามโดดตีข้างหลังมันไว้เพราะไปเข้าข้างหน้ามันบล็อกยาก ชวิง ของเก่า ที่คุ้นเคย แต่เพิ่มเติมคือ มันอัปเกรดไงนะ อัปเกรดตามตัวหมานะหมามันมี3ธาตุ อันนี้ก็ใช้ได้3ธาตุเลยนี่เปลี่ยนเป็นตะบองไฟฟ้า3ท่อน เป็นตะบอง ไฟก็ได้ เปียง
Guess I'm the first one here.
ฉันมาถึงก่อนแล้วเนี่ย
I like that.
เยี่ยมไปเลย ยูฮู สมคือดันเต้มาถึงก่อนนะครับผม ในโลเวียมาช้า จริงๆ จริงๆ 8,018 88 8,018 ได้ S ไปครอบครองกันเองนะครับ เมื่อกี้ก็ผมกด off ไปสมันเลยนะครับ ก็ ขอจบ Devil May Cry 5 part ที่ 16 mission ที่ 6 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ เพราะว่าผมจะรีบ cast ให้จบก่อนที่วันที่ 15 นี้แล้วกัน เพราะว่า จะได้เล่นเวอร์จิลนะครับ ไม่รู้จะ cast ดีไหม เพราะว่ามันก็ในเรื่องเดิมๆนะ มันกว่ามันจะเข้า PC ก็รอต้องเดือนหนึ่งเลยนะครับ Play 5 กับ Xbox Series X เขาได้เล่นกันไปก่อนแหละ นะ ก็ เจอใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ เย้